สวัสดีครับพี่น้อง ตอกสั้นหนูบ่าวไทบ้านมาแล้วครับ ครับพี่น้อง เข้าสู่ฤดูกาลล่าแล้วเนาะครับอันนี้ ต้นเดือนพฤศจิกา พี่น้องท่านใดที่ยังขาด ตอกคู่ใจ ได้ผลเกินร้อยนี่ ต้องเบิ่งคลิปนี้แหละครับพี่น้อง ใครกำลังหาอยู่ครับสำหรับมือใหม่มือเก่าครับมีให้หมด มือใหม่เป็นตอกอ่อนเนี่ยครับ พวกพันนักล่าเก่าๆเพิ่นก็สิใช้ตอกติวแข็งๆจักหน่อยเนาะ เพิ่นสั่นเก่งแล้วแต่ว่าพวกสั่นบ่ทันได้เก่งอ่ะ เบิ่งคลิปนี้เลยพี่น้อง ครับเป็นชุดตอกติวตัวนี้เม็ดแตงครับ อันนี้ติวครับติวครับ นี่ก็ติวครับ นี่ครับอาวุธ อาวุธคู่กายผม พร้อมออกลุยออกล่าแล้วครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ สี่สิบหกเส้นครึ่งครับตัวนี้ห้าสิบสองเส้นครับ แล้วครับ นี่ครับพี่น้อง มีหมดครับอยากได้จากเส้นครับทักมาครับจากสี่สิบห้าเส้น ถึง ห้าสิบสองเส้นครับ โดยประมาณนี้แหละครับ ก็ว่างส่งไปเรื่อยนะครับเนาะก็หมดไปน้ำเรื่อย นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นชุดอันนี้ชุดพร้อมที่ส่งครับ ฟังเสียงครับตัวนี้เป็นเม็ดแตงครับ ครับเม็ดแตงครับ ครับตัวนี้เม็ดแตงครับ ผู้ใดถนัดอย่างใดก็สั่น ครับสั่นได้หลายแบบครับสั่นซ้ายสั่นขวาสั่นลงตรงๆก็ได้ครับ แล้วแต่คนถนัดครับความยาวอยู่ที่ห้าสิบสองเส้นครับตัวนี้ ตัวนี้สี่สิบเจ็ดครับตอกติวครับ ติวอ่อนครับ ครับตัวนี้ติวอ่อน ครับนี่เม็ดแตงครับ แล้วถ้าถนัดสั้นครับถนัดสั้นขึ้นสั้นลงสั้น สั้นไล่ข้างสั้นจังใดนี่ครับแล้วถ้าคนถนัดครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับเม็ดแตง ตัวนี้ติวครับ ตัวนี้เป็นติวครับ ตัวนี้ตอกติว ฟังเสียงติวครับ เสียง ผ่านทุกคู่แล้วพี่น้องผมรับประกันเลยครับ นะครับ ครับพร้อมล่าครับปีนี้ ครับ ผมครับ คู่ เก่าคู่แก่ก็อยู่คนครับ นี่ครับ ใหม่ๆก็หลายอยู่ครับมันก็หมดไปน้ำเรื่อยเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่าทรงสู่มือครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปครับ ไอ ดี ไลน์ก็ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วครับ ครับสวัสดีครับ